สวัสดีค่ะ เจอน้องเปรี้ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้พามาดูรถเข้าใหม่นะคะ ลูกค้าค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหารถกระบะแคปนะคะ แล้วอยากได้แบบว่าจัดทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยแล้วเป็นคันนี้เลยค่ะ เจ้า TOYOTA REVO Cab นะคะ 2.4 Entry Z Edition นะคะ ปี 2022 ค่ะ ราคาอยู่ที่ 449,000 บาทเท่านั้น ไม่เพียงหลักหมื่นเท่านั้นนะคะ สภาพสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง สามารถออกรถในงบที่ฟรีดาวน์จัดเต็มได้ด้วยนะคะ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาคันนี้บอกเลยว่าอยู่ที่ 449,000 บาทเท่านั้นได้รถปี 2022 ด้วย สภาพสวยเดิมโรงงานเลยค่ะ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษมากมายที่รอคอยคุณลูกค้าอยู่ค่ะ ไม่ว่าจะจองแค่ 999 บาทเท่านั้นนะคะ มีโปรขับฟรีด้วย 90 วันสำหรับลูกค้าเครดิตดี ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2 บาทนิดๆเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ให้ส่วนลดทุกคนเลย 5,000 บาทนะคะ มีบัตรฟรีค่าแรงให้โปรอื่นๆอีกมากมายนะคะ ท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อหาน้องเปรี้ยวโดยตรงได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 090-324-7586 ค่ะ 090-324-7586 ค่ะ เบอร์นี้เพิ่มเพื่อน add ไลน์ได้เลยนะคะ สภาพตัวรถสวยมากนะคะ เดี๋ยวไปชมทั้งภายนอกและภายในของรถคันนี้กันเลยนะคะ มาดูที่กระจังด้านหน้าเลยคันนี้เป็นโฉมหน้าหมูป่านะคะ คาดด้วยโครเมียมสวยๆเลยลูกค้าค่ะนะคะ แล้วก็ได้ดวงไฟนะคะไฮโดรเจน สภาพดวงไฟไร้คราบเหลืองรอยแตกร้าวไม่มีนะคะ กระจังด้านหน้าคาดด้วยโครเมียมสวยๆนะคะ ตัวรถเป็นสีเทาเงินค่ะนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้นะ ได้ในส่วนของล้อแม็กแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วเป็นล้อแม็กสีทองนะคะ แล้วก็ใส่ในส่วนของดิสเบรกมาให้เรียบร้อย พร้อมใช้งานเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจกด้านข้างค่ะ มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้วด้วย มือจับนะคะเป็นสีดำด้านค่ะ แล้วก็กระจกก็คือแท้ทุกบานเลยนะคะ แล้วก็หัวน็อตเดิมโรงงานนะคะแถบประตูเป็นสีดำนะลูกค้า แล้วก็ภายในก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำเช่นเดียวกันนะคะ นี่เลยพวงมาลัย power นะคะ หน้าจอ touch screen ระบบเกียร์ธรรมดา 6 สปีดค่ะ ภายในคุมโทนด้วยสีดำนะคะ ฝ้าเพดานรอยราวรอยเจิมไม่มีเลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวเบาะผ้าสีดำเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์ตขอบประตูกันก่อนเลยสำหรับคันนี้ค่ะ เรียงชิดสวยๆแบบนี้นะคะ ของแท้เดิมโรงงานไม่มีการชนมาแน่นอนนะคะ วิธีการดูลูกค้าค่ะเอานิ้วสอดเข้าไปด้านใน ถ้ารูด้านในตรงกับรูด้านนอก อันนี้ไม่เปลี่ยนมาแน่นอนนะคะ ถ้าเปลี่ยนมา รูด้านนอกจะไม่ตรงกับด้านในนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคการดูอีกอย่างหนึ่งสำหรับรถมือสองนะคะ แล้วก็น็อตเดิมโรงงานค่ะ ตัวแคบเปิดได้ 90 องศาเลยนะคะ แล้วก็เบาะด้านหลังเป็นเบาะหนัง ภายในก็กว้างแบบนี้เลยนะคะน็อตเดิมโรงงานค่ะ สวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆคันกันก่อนเลยนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะคะ นี่เลยล้อเดิมโรงงานนะคะ ล้อแม็กแต่งนะคะ แล้วก็ยางก็คือยางใหม่เลยนะคะ เป็นตัว Z Edition แท้นะคะ สังเกตที่โปร่งข้างๆจะมีโปร่งนูนๆออกมานะคะ แล้วก็มีเหล็กค้ำหลบป้ายไทเทเนียมมาให้เรียบร้อยแล้ว มือจับด้านหลังนะคะ ก็เป็นสีดำด้านเลยนะคะสำหรับคันนี้แม็กไลเนอร์นะคะ เดิมๆจากโตโยต้าเลยค่ะ สภาพสวยแบบนี้เลยลูกค้ารอบๆคันนะคะ ท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมของรถคันนี้ลูกค้าติดต่อหาน้องเปรี้ยวโดยตรงได้เลยที่เบอร์ 090-324-7586 ค่ะ 090-324-7586 เบอร์นี้เพิ่มเพื่อน add ไลน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูรอบๆคันกันต่อและไปดูที่ภายในตัวรถกันบ้างนะคะ นี่เลยนะลูกค้านะ ภายในเป็นระบบไฟฟ้าค่ะลูกค้าแล้วก็มาพร้อมกุญแจรีโมทนะคะคันนี้วิ่งใช้งานไปอยู่ที่นะคะ 69,000 กิโลเมตรนะคะ ไมล์แท้ 100% ด้วยนะคะ รับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ ไมล์แท้ 100% เลยสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดู อันนี้ เครื่องเงียบอยู่นะคะ แล้วก็หน้าจอทัชสกรีนเรียบร้อยนะคะ หน้าจอสัมผัสค่ะคันนี้นะคะ แล้วก็มาในส่วนของระบบเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะปูระบบแอร์ต่างๆ ใช้งานได้ปกติตรงนี้มีช่องเก็บอุณหภูมิให้ด้วยนะคะ ลูกค้า นี่เลย test เสียงดังฟังชัดมากนะคะ อันนี้คอนโซลด้านหน้าเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ระบบไฟต่างๆ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ จองแค่ 999 บาทเท่านั้น มีโปรขับฟรีด้วย 90 วันสำหรับลูกค้าเครดิตดี ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2 บาทนิดๆเท่านั้นเองนะคะ โปรอื่นๆอีกมากมายเลย ใครจะเข้าไปดูรถสาขากรุงเทพ ลูกค้าก็สามารถแวะเข้าไปดูได้นะคะ สาขากรุงเทพจะอยู่ที่มีนบุรีหนองจอกค่ะ กรุงเทพมหานครถนนเส้นมิตรไมตรีนะคะ แล้วก็จะมีสาขาภาคใต้ จะมีสาขาในเมืองสุราษฎร์ธานี แล้วก็สาขาทางไปสนามบินสุราษฎร์ ลูกค้าใกล้ที่ไหนเข้าที่นั่นได้เลย รถของน้องเปรี้ยวทุกคันออกง่ายมากๆ เอกสารไม่ยุ่งยาก เครดิตดีก็ฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะคะ ตัวรถสภาพสวยแท้เดิมโรงงานแน่นอนนะคะ แล้วก็ มีโปรมากมายนะคะ เรามีไฟแนนซ์รองรับกลุ่มลูกค้านะคะ หลายไฟแนนซ์มากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของธนาคาร CIMB ธนาชาติ เกียรตินาคิน กสิกร กรุงศรีนะคะ มีไฟแนนซ์รองรับลูกค้าหลายธนาคารเลยนะคะ สามารถทักมาปรึกษาพูดคุยกันก่อนได้ และบอกเลยว่าออกได้ทุกอาชีพ ไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะคะ รับจ้างทั่วไปข้าราชการเกษตรกรเจ้าของธุรกิจออกได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ตัวรถของเราบอกเลยว่าโครงสร้างแท้เดิมโรงงานเป็นรถเกรด A ไม่มีผ่านการชนมาแน่นอนนะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม แล้วก็มีผลตรวจรถโดนใจให้ลูกค้าทุกคันนะคะ 274 จุด รับประกันตัวรถโครงสร้างแท้เดิมโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ยังมีรถ ตรวจเช็ครถให้อีก 30 จุดด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะ แล้วก็มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีด้วย เดี๋ยวไปย้ำสเปคหน้ารถกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ขออนุญาตลงจากตัวรถสักครู่หนึ่งนะคะ นี่เลยนะคะ คันนี้เป็น TOYOTA REVO 2.4 Smart Cab นะคะ ปี 2022 นะคะ คันนี้ก็จดทะเบียนในปี 2565 นะคะ เป็นรถแท้นะคะ เป็นรถเดิมโรงงานรถเกรด A เลย ราคาอยู่ที่ 449,000 บาทเท่านั้น จิตฟรีดาวน์จัดเต็มได้ ออกรถเพียง 6,500 บาทได้นะคะ แล้วก็มีโปรส่วนลดพิเศษให้ลูกค้ามากมายเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ก็สามารถนะคะทักไลน์หรือโทรหาน้องเปรี้ยวโดยตรงได้เลยที่เบอร์ 090-324-7586 ค่ะ 090-324-7586 เบอร์นี้เพิ่มเพื่อน add ไลน์ได้เลยนะคะ ทักมาคุยกันเยอะๆได้เลยนะลูกค้านะมีโปรโมชั่นสุดพิเศษมากมายให้ลูกค้าอยู่นะคะ ใครที่อยากคุยเพิ่มเติมก็คุยมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องเปรี้ยวต้องขอตัวไปลาไปก่อนนะคะ เจอใหม่คลิปหน้าพาดูรถรุ่นไหนรอติดตามรับชมได้เลยค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูรถรุ่นไหนก็รอติดตามรับชม หรือว่าใครที่แบบว่าอยากได้กระบะแคปนะคะ ก็มีทั้ง มีถ้าเป็นโตโยต้าก็มีตั้งแต่ปี 2021 นะคะ ถึงปี 2022 เลยราคาเริ่มต้น 300,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง แล้วก็จะมีในส่วนของกระบะแคปยกสูงนะคะ D-Max ยกสูง 4 ประตูด้วยนะคะ มีให้เลือกมากมายเลยนะคะ รถเก๋งก็มีนะคะ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่รถตู้ก็มีหมดเลยนะคะ สอบถามมาได้เลยนะคะ อยากได้รุ่นไหนแบบไหนนะคะ มีถึง 3 สาขาเลยขายรถได้ทุกสาขาเลยนะคะสำหรับวันนี้น้องเปรี้ยวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ